สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery วันนี้เราสั่งผ่านค่ายหมีสีชมพูครับ Food Panda นะครับวันนี้เราสั่งจากร้านที่ชื่อว่าบะหมี่เป็ดย่างข้าวหมูแดงหมูกรอบบางจากอยู่สุขุมวิท 95 นะครับร้านนี้บน Food Panda ลูกค้ารับเองนะครับลด 35% นะครับแล้วพอดีผมได้คูปองมาอีกว่า สั่งขั้นต่ำ100 บาทลด 20% สูงสุดไม่เกิน 40 บาท ก็คือสั่งไม่เกิน 200 ลด 20% นะครับ นี่นะครับเราวันนี้เราเปลี่ยนมันจะเป็นหน้าสลิปนะครับ เมนูที่เราสั่งนะครับ อันนี้คือราคาเต็มของเขานะครับ ข้าวหมูกรอบ 50 บาท เกี๊ยวเป็ดย่าง 60 บาทบะหมี่เกี๊ยว 60 บาท เกาเหลาต้มยำ 70 บาทบะหมี่เป็ดย่าง 60 บาท เบ็ดเสร็จรวม 300 แต่ว่ารับที่ร้านเห็นไหมครับลด 35% นะครับลดไป 105 บาทแล้วนะครับ300ลด105 บาทเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ195 195แล้วมีคูปองนะครับลดได้อีก คูปองลดอีก 20% นะครับลดไปอีก 39 บาทเบ็ดเสร็จจ่ายไป 156 บาท นะครับเฉลี่ยแล้วก็ 31 บาทกว่าๆ32 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับของได้มาแล้วเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นลูกค้ารับเองนะครับ ครับ Food Panda ช่วงปลายปีนี้ Food Panda ถึงค่อยทุ่มเนาะทุ่ม ฟังก์ชันลูกค้ารับเองลดหน่อยแต่ก่อนนี้ไม่ยอมลดราคาครับขึ้นลดแต่ไม่ลดจริงคราวนี้ลดจริงแล้วและแถมให้คูปองมาด้วยเดี๋ยวมาดูครับสินค้าได้ไปแล้วเราจะคุ้มค่าคุ้มราคาไหมครับคุณผู้ชมนี่ครับข้าวหมูกรอบ นะครับเริ่มที่ข้าวหมูกรอบนะครับมีไข่อุ้ยตายแล้วซีกน้อยจังเลย ตายแล้วลูกหนึ่งหั่นสัก6ส่วนน่าจะได้อยู่นะฮะข้าวหมูกรอบมีหมูกรอบนะครับ นะฮะหมูกรอบนี่ฮะข้าวหมูกรอบ ราคาปกติเท่าไหร่นะ60 บาทลด 35% ไปก็เหลือ30 30 32 บาทอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยครับ นะฮะ แล้วก็เราใช้ส่วนลดเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับนี่ข้าวหมูกรอบ อันนี้คือ บะหมี่เกี๊ยวครับบะหมี่เกี๊ยวมีเกี๊ยวอยู่กี่ลูกเอ่ย1 2เกี๊ยว2ลูกครับเกี๊ยว2ลูกนะครับเกี๊ยว2ลูกหมู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้นครับหมู10 ชิ้นที่ผมล้วงกินละชิ้นหนึ่งนะครับบะหมี่ชิ้นเล็ก นะครับรสชาติก็ อ่อนๆนะครับก็ทำกลางๆส่วนอันนี้คือบะหมี่เป็ดย่างครับบะหมี่เป็ดย่าง นี่นะครับราคาปกติ60แต่ว่าใช้ส่วนลด 35% นะฮะแล้วก็ลดอีกนะฮะ60ลด 35% 65 6 38ลดไป18ลดไป20กว่าบาทแล้วใช่ไหม แล้วเหลือ30กว่าบาทแล้วก็ลดอีก 20% 20% ใช้คูปองเพิ่มได้อีกนะครับนี่ ส่วนอันนี้คือเกี๊ยวครับเกี๊ยวน้ำเป็ดเกี๊ยวมีอยู่ กี่เม็ดครับ เกี๊ยวมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เม็ด เกี๊ยวมี 5 เม็ดครับ เกี๊ยวมี 5 เม็ด แล้วก็มีเป็ดอยู่น้อยหนึ่งนะครับ เกี๊ยวน้ำเป็ด ส่วนนี้คือผมสั่งเกาเหลาหมู เกาเหลาต้มยำนะฮะ ผักถั่วงอกเพียบเลยนะฮะ ข้างในนี่มีอะไร มีหมูแดง มีลูกชิ้นหมู มีอะไรน้อยเอง รู้สึกเกาเหลาไม่ค่อยคุ้มครับ นะฮะ นี่ น้ำซุป น้ำซุปเขาให้มาสามถุง ผมชิมไปแล้วถุงหนึ่ง น้ำซุปเขาอร่อยครับ เค็มๆ หวานๆ กำลังดี รสชาติดีครับ น้ำซุปรสชาติดี ทำกับข้าวได้เลยนะครับ คุณผู้ชมพิจารณาดูนะครับ รสชาติก็กลางๆ นะครับ เดี๋ยวชิมดู ชิมเกี๊ยวหน่อยครับว่าเกี๊ยวโอเคไหม บะหมี่ใช้ได้นะครับ นะครับ คุณผู้ชมเกี๊ยวเขานะครับ เห็นครับ หมูบดละเอียดดี หอมน้ำมันงาครับ หมูเขาหมักหอมน้ำมันงามากเลยครับ ดีจริงเลยครับ หมูหอมน้ำมันงานะครับ ส่วนเส้นบะหมี่ก็โอเค เหนียวนุ่มครับ คุณผู้ชมพิจารณาดูนะครับ ถ้าเรารู้จักใช้โปรโมชั่นถูกจังหวะถูกช่วงถูกเวลานะครับ เราก็จะได้สินค้าที่ราคาถูกกว่าไปซื้อที่หน้าร้าน เราซื้อหน้าร้านนี้ใช้ลูกค้าเอง ทานโทษ เราใช้โปรโมชั่นถูกช่วงถูกเวลา เราก็จะได้สินค้าถูกกว่าไปซื้อด้วยเงินสดนะครับ ที่หน้าร้าน อันนี้ซื้อสั่งผ่านแอปลูกค้ารับเอง เราใช้บัตรเครดิตได้ ใช้เครดิตต่างๆ จ่ายไปสะสมคะแนนได้อีกต่างหากนะครับ ได้แคชแบ็กคืนด้วย ช็อปแบ็กไปก็ว่าไปอีกทีนะครับ นะครับ และได้ไปถึงก็รับของเลยนะครับ ถูกกว่าซื้อหน้าร้านอีก ถูกกว่าซื้อเงินสดหน้าร้านนะครับ ถ้าเรารู้จักใช้โปรโมชั่นถูกช่วงถูกร้านนะครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวย ร้านไหนห่วยแล้วก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง ขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมครับ ไรเดอร์รีวิวครับ